พี่น้อง คลิปนี้เนาะพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศเนาะ ยามเช้าๆ เนาะครับเนาะ บ่อปลาดุกละพี่น้องเอ้ย นี่ละเลี้ยงปลาดุกเนาะครับเนาะ เลี้ยงไว้กินเนาะครับเนาะ พี่น้อง นี่น้ำปลาดุกนะพี่น้องอย่าถิ่มเด้อ พี่น้องเอาไปราดผัก ราดผลไม้ต่างๆ เนาะครับเนาะ พืชผลทางการเกษตรนะครับเนาะ นี่ละ นี่ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็หว่านหัวอาหารไปซุมื้อซุเว็นเนาะ เช้าแลง ก็สิเป็นการสะสมปุ๋ยอยู่ในน้ำนี่ละเนาะครับเนาะ ปลาก็ขี้ก็เยี่ยวไว้ในนี้เนาะ พี่น้องเบิ่งเอาละพี่น้องเอ้ย นี่บ่ออิงจากธรรมชาติ 100% เนาะครับเนาะ อันนี้เป็นบ่อดินเนาะครับเนาะ ก็มีอีกอยู่ท่านี่ นี่พาพี่น้องมาเบิ่งปลาบ่ออีเดือดเด้อครับเนาะ ปลาบ่อกระดี่เฮานี่ละพี่น้องเอ้ย นี่อิงจากธรรมชาติ 100% นี่พี่น้องเบิ่งเอา อันนี้ปลาเดือดเนาะ พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อ เขาเอิ้นฟอร์ดเนาะ นี่ก็เริ่มวางไข่แล้วพี่น้อง นี่วางไข่ วางไข่อยู่ในนี้ นี่ พุ้นน่ะ งามแฮงพี่น้อง งามแฮง หลาย อยู่ในประมาณ 1,000 2,000 โตครับพี่น้อง ผมมาเลี้ยงแต่สองโตเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยงตั้งแต่สองโตพุ้นละได้มาเนาะ ลองเลี้ยงเบิ่งสินะ มีหลากหลายอะไรอยู่ในนี่นะพี่น้อง มีปูนาเนาะครับ แต่ปูนานี่เลี้ยงอิงธรรมชาติ 100% นี่สิตื่นคนเด้อครับเนาะ เนาะ สิบ่คือเพิ่นเลี้ยงในกระชังในหยังสินะ พุ้นนะพี่น้อง มีอยู่ในนี่มีปลาหมอเทศเนาะครับเนาะ พุ้นนะ พุ้นนะ ปลาอีเดือดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมสิหว่านหัวอาหารให้พี่น้องเบิ่งเนาะ วางได้น้องเด้อ ครับเนาะ เลี้ยงปลาเดือดนี่ล่ะพี่น้อง เฮาก็เลี้ยงผสมกันไปละนะ เลี้ยงปลาเดือด เลี้ยงปลาหมอนี่ อันนี้เป็นปลาหมอใหญ่ ผมเลี้ยงปลาหมออันหยังเขานั่น ปลาหมอชุมพร นี่พี่น้อง 3 ตัวโล นี่พี่น้องเอ้ย อยู่ในนี้มีหอยเชอรี่ หอยปังเนาะครับ นี่ปูนา นี่พี่น้องเอ้ย ปูนานี่กำลังกิน นี่ นี่ พี่น้องเบิ่งวิทย์ เขาสิกินอาหารเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ เอา คีบแล้ว นี่พี่น้องเอ้ย เอา เบิ่งเอาเลยพี่น้อง นี่ละพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ปลาเดือด ปลาเดือดหลายพี่น้องนี่ ผมว่าปีนี้ก็สิบ่เป็นแสนโตพุ้นว่าฮือ แต่เลี้ยงสองโตก็ยังออกมาเป็นพันเนาะ นี่น้องเอ้ย ปูนา กินหัวอาหารน่ะกินบ่หลายดอกครับ พี่น้องก็ปลูกผักบุ้งนำ เพราะว่าส่วนหลายก็กินพืชด้วยกันน่ะพี่น้อง เขาจะกินฮากผักบุ้งเป็นฝอยๆ เห็นไหม ละพี่น้องเอ้ย ปลาเดือดก็ตอดคือกันละ แต่ความจริงอันนั้นมันบ่กินดอกหัวอาหาร แต่เฮาหว่านทุกมื้อมันก็กินคือเก่าละ ผมเคยเลี้ยงแต่ปลาอื่นนี่ ผมก็บ่เคยเลี้ยงปลาเดือดดอก แต่ว่าก็ออกมาได้ผลลัพธ์ดีอยู่เด้พี่น้อง ก็ปูนา ปูนาเนาะ อันหอยเชอรี่เนาะพี่น้อง หอยเชอรี่ไข่เต็มเลยพุ้นน่ะพี่น้อง พุ้นละเต็ม บ่ได้ว่าดอกนี่พี่น้อง บ่ได้มาเนาะ นี่คือนะพี่น้องเนาะ นั่นละ อันนี้ก็คือปลากระเดือดละพี่น้องเอ้ย